สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันจันทร์นะคะที่ 8 ค่ะเดือนพฤศจิกายนนะคะ พุทธศักราช 2564 นั่นเองค่ะ และทุกวันจันทร์เป็นประจำของเรานะคะ เราจะมาเรียนกันในวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะเด็กๆคะเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดในวิชาภาษาไทยเลยล่ะค่ะ วันนี้นะถ้าเด็กๆตั้งใจดูคลิปวิดีโอของครูโบนะคะ ไม่ถึง 10 นาทีเท่านั้นค่ะ เด็กๆเนี่ยจะสามารถทำการบ้านที่ครูโบมอบหมายให้เป็นใบงานนะคะ ได้อย่างถูกต้องอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องที่ครูโบบอกว่าง่ายที่สุดในภาษาไทยเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะคะ นี่เลยค่ะเด็กๆคะอ่านพร้อมๆกันเลย นั่นก็คือเรื่องของคำที่มีความหมายทำไมคะ ตรงกันข้ามนั่นเองค่ะเด็กๆเนี่ยอยากจะเรียนแล้วใช่ไหมล่ะคะ อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าคำที่มันมีความหมายตรงกันข้ามกันเนี่ยมันมีคำว่าอะไรบ้างอะแต่อย่าพึ่งค่ะเด็กๆคะอย่าพึ่งใจร้อนไป ครูโบค่ะมี กิจกรรมนะคะมาให้เด็กๆทำค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมสัมผัสของหนูเรียนรู้อะไรนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆได้มาโรงเรียนนะคะ เด็กๆเนี่ยจะได้ใช้ระบบสัมผัสของเด็กๆ ในการทำกิจกรรมนี้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัมผัสที่ดวงตา จมูก ปากหรือว่าหูนะคะ หรือว่าการสัมผัสนั่นเองค่ะ น่าเสียดายมากๆเลยเนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆคะเราทำกิจกรรมกันในรูปแบบออนไลน์ก็ได้เนาะครูโบค่ะจะมี ภาพนะคะของสิ่งของนะคะ หรือว่าเป็นภาพกิจกรรมนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ว่าภาพนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบด้วยนะว่า2ภาพนี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วค่ะ เราไปดูรูปที่1กันเลยค่ะเด็กๆคะ รูปที่1นี้ค่ะ เป็นรูปของสมุดนะครูมีสมุดให้2เล่มค่ะ เล่มที่1ค่ะเด็กๆคะเล่มที่1จะมีลักษณะที่ทำไมคะ บางนั่นเอง ไหนบางเขียนยังไงลูก บอ อา งอ บางนั่นเองค่ะ และสมุดเล่มที่2ค่ะเด็กๆคะเขาทำไมลูก หนามากๆเลย หอ นอ อา หนานั่นเองค่ะจากภาพสมุดสองภาพนี้ค่ะ เรารู้ได้อย่างไรว่าเล่มไหนบางเล่มไหนหนา เราใช้สัมผัสอะไรคะ นั่นก็คือในส่วนของดวงตานั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เราไปดูที่ภาพที่2กันเลยนะคะภาพที่2ค่ะเด็กๆคะเป็นรูปของดินสอนะคะที่มีขนาดไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ถ้าบ้านของเด็กๆนะคะ มีดินสอที่มีขนาดสั้นและก็ขนาดยาวนะคะ อยู่ให้เด็กๆค่ะลองใช้มือของเด็กๆเนี่ยค่ะสัมผัสดินสอซิว่าแท่งไหนเนี่ยมีขนาดสั้นกว่าและแท่งไหนมีขนาดยาวกว่านั่นเองค่ะ แต่จากภาพนะคะที่ครูโบนำมาให้ค่ะ นี่เลยเจ้าดินสอหมายเลข1ค่ะ มีขนาดที่สั้นกว่านั่นเอง สออะนอสัน สันเอกสัน สันโท สั้นนั่นเองค่ะ และเจ้าดินสอแท่งที่2มีขนาดที่ยาวกว่านั่นเอง ยอ อา วอ ยาวค่ะเด็กๆคะ ไปต่อกันที่รูปต่อไปเลย นี่ค่ะเด็กๆคะถ้าบ้านของเด็กๆนะคะ มีเจ้าสิ่งสองสิ่งนี้อยู่เนี่ย เด็กๆเนี่ยลองใช้สัมผัสปากของเด็กๆชิมดูก็ได้ค่ะ เด็กๆเนี่ยจะได้รู้ถึงความแตกต่างของเขานะคะแต่ตอนนี้ค่ะเราเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเราก็รู้ว่าเจ้าน้ำตาลค่ะ จะมีรสชาติที่หวานนะคะ หอวออานอ หวาน และเจ้ามะนาวค่ะ จะมีรสชาติที่เปรี้ยวนะคะ ปรเอียวอ เปรี้ยว เปรี้ยวไม้โท เปรี้ยวนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ไปต่อกันเลยนะคะเด็กๆค่ะสำหรับรูปนี้ค่ะ เป็นรูปของน้ำหอมที่อยู่ในขวดรูปหัวใจนะคะ กับเจ้าถังขยะที่มีขยะอยู่เต็มเลยค่ะเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆใช้สัมผัสที่เป็นในเรื่องของกลิ่นนะคะ ใช้จมูกค่ะเด็กๆคิดว่าน้ำหอมเนี่ยจะมีกลิ่นที่ทำไมคะลูก มีกลิ่นที่หอมนะคะ เหมือนชื่อของเขาเลย แต่เจ้าถังขยะเนี่ยจะมีกลิ่นที่เหม็นนะคะ นี่เลย เป็นยังไงคะเด็กๆคะสำหรับรูปภาพที่ครูโบเนี่ยยกตัวอย่างมาให้ ไม่ว่าจะเป็นบาง หนา หรือว่าจะเป็นสั้นยาว หรือว่าจะเป็น หวานเปรี้ยวนะคะ และสุดท้ายหอมกับเหม็นค่ะ เด็กๆคะดูนะเห็นไหมแต่ละคำเนี่ยมีสิ่งที่ครูโบนะคะซ่อนอยู่ด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูในรูปสุดท้ายนะคะเด็กๆคะเป็นรูปของคนที่ใช้โทรโข่งอันใหญ่กำลังตะโกนอยู่เลยค่ะแล้วก็อีกรูปหนึ่งนะคะเป็นรูปของผู้หญิงที่กำลังกระซิบอยู่ข้างๆหูของเด็กผู้ชายค่ะเด็กๆคิดว่ารูปนี้ค่ะรูปที่หนึ่งที่ใช้โทรโข่งอันใหญ่ตะโกนเนี่ยจะต้องมีเสียงอะไรคะถ้าเราใช้สัมผัสหูของเรานั่นก็คือเสียงที่ดังนั่นเอง และเสียงกระซิบค่ะ ก็จะเป็นเสียงที่ เบานั่นเองค่ะเด็กๆคะ เด็กๆเนี่ยเริ่มเห็นสิ่งที่ครูโบซ่อนไว้ในกิจกรรมนี้หรือยังคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆคะ คำที่ครูโบนำมาภาพที่ครูโบนำมานะคะทุกๆภาพเนี่ยเป็นภาพเป็นคำที่มีความหมายที่เขาตรงข้ามกันส่วนทางกันทั้งนั้นเลยค่ะเห็นไหมนี่แหละค่ะเป็นความลับที่ครูโบซ่อนไว้ในกิจกรรมนี้นะคะเด็กๆได้ใช้สัมผัสของเด็กๆทำกิจกรรมแล้วก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ที่มีความหมายตรงกันข้ามกันอีกด้วยแต่ว่าครูโบนะคะไม่ได้มีคำที่มีความหมายตรงกันข้ามมาให้เด็กๆได้ อ่านได้ดูได้ชมเพียงเท่านี้นะคะครูโบมีตัวอย่างให้เด็กๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันอีกด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะเด็กๆค่ะดำกับขาวค่ะดำในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงเป็นสีนะคะสีเขม่าไฟที่อยู่ก้นหม้อหรือว่าเป็นสีดำของผมเราก็ได้นะคะขาวค่ะนั่นก็คือเป็นสีชนิดหนึ่งนะคะที่ขาวค่ะที่เขาเปรียบเทียบกับสำลีนั่นเอง คำตรงข้ามต่อไปค่ะคำว่าแพ้กับชนะค่ะ ต่อไปนะคะคือคว่ำกับหงายนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นช้ากับเร็วค่ะ ต่อไปนะคะเป็น แห้งกับเปียกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะเป็นเรียบกับขรุขระนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะเป็นหยาบกับละเอียดค่ะคำนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยเคยเรียนกันมาแล้วนะคะในเรื่องของดินนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะ อ้วนกับผอมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็น ขยันกับขี้เกียจนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นดังกับเงียบค่ะ หรือจะเป็นดังกับเบาก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นเกลียดค่ะกับรักนั่นเองค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะสำหรับเรื่องคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกันนะคะ ไม่ยากเลยครูโบบอกแล้วว่าง่ายที่สุดที่เราเคยเรียนในวิชาภาษาไทยมาเลยนะคะ แค่เด็กๆค่ะจะต้องรู้คำศัพท์รู้ความหมายนะคะ เพื่อที่จะได้นำมาสื่อสารได้ถูกต้องเท่านั้นเองค่ะ เป็นยังไงคะ เห็นไหมง่ายนิดเดียวไม่ถึง 10 นาทีเลยเรื่องที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะและเมื่อเด็กๆค่ะได้เรียนรู้คำศัพท์ที่มีความหมายตรงกันข้ามไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะนำไปทำในใบงานที่ครูโบเนี่ยได้มอบหมายไว้ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ที่เป็นรูปของซูชินั่นเองค่ะ เด็กๆแต่ละคนนะคะจะได้เจ้าซูชิที่มีคำที่มีความหมายตรงกันข้ามเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆตั้งใจทำถ้าคิดคำไม่ออกสามารถนำคำที่เราเรียนกันในคลิปวิดีโอไปใส่ในใบงานได้เลยนะคะ หรือถ้าใครสามารถหาคำที่นอกเหนือจากที่เราเรียนกันในวันนี้ได้เนี่ยครูโบจะบวกคะแนนเพิ่มให้เป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เน้นในเรื่องของลายมือ ความสะอาดของใบงานนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วย และถ้านักเรียนคนไหนสามารถตัดเจ้าซูชิออกมาได้เลย ก็ตัดออกมาได้เลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็ใส่เอาไว้ในซองที่ครูโบให้ไปพร้อมกับใบงานนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่หายนั่นเองเนาะ และถ้าเด็กทำเสร็จแล้วค่ะ ถ่ายรูปนะคะคู่กับผลงานนะคะ มาให้ครูโบ ครูโบเนี่ยรอตรวจผลงานให้เด็กๆอยู่นะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ครูโบก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆคะ สวัสดีค่ะ